สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้จ้า เมื่อวานพ่อณรงค์เลาตัดหญ้า ก็เก็บมากองไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดหน้าบ้านหรือถนน เลาก็เลยเอาหญ้ามาไว้นี่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ว่าคุณพ่อณรงค์เลาเอาหญ้ามาเฮ็ดอิหยังหลายปานนี้แท้ ไปกันเลยจ้า ก็เปียกๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฝนตกยังคืนเลยมื้อคืนนี่ พ้อกันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามาเฮาก็มาเอาหญ้าคุ้มไอ้เงาบักสีดาหญ้าตัดไว้เมื่อวานนี่ แล้วก็มาตามด้วยปุ๋ยคอก ประมาณสามกรอบมือเฮานี่บ่ต้องใส่หลายครับนี่สามกรอบมือเฮาเพราะมันเป็นขี้งัวเฮาบ่ได้หมักนี่ใส่แค่นี้ แล้วก็ตามด้วยโดลไม้โดลไม้ก็ประมาณสองกำมือต่อต้นนี่ใส่แค่นี้เฮาก็เฮ็ดไปทุกต้นเพราะมันบ่มีฟางข้าวก็ต้องเอาหญ้าที่เฮาตัดแล้วเมื่อวานตัดรอบบ้าน แล้วก็เอามาเฮ็ดไปทุกต้น
ถามแหน่พ่อ
งัว
ไอ้พ่อคือใส่ไว้เทิงหญ้า
ใส่ไว้เทิงหญ้านี่มันสิบ่เฮ็ดให้ไอ้มันร้อนแรงเพราะว่าขี้งัวเฮาบ่ได้หมัก
อืม
แล้วก็เอาโดลไม้โรยนี่โดลไม้มันก็สิช่วยให้พืชนี่ได้กินไอ้นี่ได้ไวเวลา
อืม
เฮารดน้ำมันก็สิค่อยซึมๆลงไปเรื่อยๆ
จ้ะ
หญ้านี่ก็สิเฮาก็บ่ต้องปกหนาเพราะมันเป็นหญ้าสดอืมปกไว้พอบางๆแล้วบัดนี้ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็เปิดน้ำใส่
อืม อ๋อ
มื้อเว้นมื้อ มันก็จะค่อยซึมลงไป ต้นไม้เราก็สิสามารถดูดซึมได้ โดยที่ว่ามันมันก็สิบ่ร้อน ถ้าเรา ขี้งัวลงไปไว้ใต้มันสิร้อนมันสิเกิดเป็นแก๊ส
จ้ะ
ก็ สิเฮ็ดไปหมดซุต้นแต่ว่าถ้าให้มันดี ถ้าได้ฟางข้าวฟางแห้งบ้างนะ มันจะดีกว่า หญ้าสดเพราะหญ้าสดมันสิ เกิดความร้อนเราปกหนาบ่ได้
อ๋อ จ้ะเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าเราบ่มี ฟางแห้งเราก็ใช้หญ้าสดแต่ว่าต้องปกบางๆมันก็สิกลายเป็นปุ๋ย
จ้ะ จ้ะ
ต้องพยายามเปิดน้ำใส่ทุกมื้อ
อ๋อ ไอ้น้ำไอ้พ่อใช้แบบใด คือจั่ง ได้ให้น้ำอยู่ติพ่อ
เป็น
คือทางนี้คือเป็นบ่อปลา คือเป็นสระ
สระก็น้ำมันก็สิมีแต่อยู่ทางใต้เพราะว่าถ้า
อืม
ฝนบ่ตก ข้างบนนี่ ห้ามื้อหกมื้อมันก็แห้งแล้วเราก็ต้องให้น้ำข้างบนนำ
จ้ะ
เพราะว่าให้นาดินมันชุ่มเอ่อมีความชุ่มชื้น
อ๋อ จ้ะ
ต้นไม้เราก็สิได้ ไอ้ เติบโตได้ไว
จ้ะ
นี่แหละก็
อืม
ทุก
นะ
พืชทุกชนิดสามารถเฮ็ดคือกันนี่ได้หมด
จ้ะ
โดลไม้นี่ก็ใส่ไว้บ่ต้องใส่หลาย ให้มัน จังทุเรียนนี่เราก็เฮ็ดคล้ายๆกันเลยนี่ห้อย
อืม
มาเบิ่งกันได้
จ้ะ
นี่คือหญ้าที่ ปกไปมันนั่นก่อนแล้วมันเริ่มจะเปื่อยเป็นปุ๋ยแล้วเราก็ใส่
อื ม
ขี้งัวแล้วก็ใส่โดลไม้คือกันแต่ว่าใส่ห่างๆต้นอย่าให้ใส่ใกล้ต้น
หญ้าเพิ่น หญ้าเพิ่นตัดตั้งแต่ครั้งก่อนจ้ะ เพิ่นก็คือว่าหญ้าเพิ่นตัดเพิ่นก็บ่ได้ไปถิ้มไสเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ไปเผา
นี่
พ่อ อั่น ไอ้ของการที่ไปเผาหญ้าเผาหยังนี่มันเป็น
ไปเผามันก็เสียถิ่มซื่อๆหญ้าเพราะว่ามันสามารถเป็นปุ๋ยได้
จั่งใดพ่อ อ๋อ
สมบ่นำถ้าเราไปเผาก็เกิด มลไอ้พิษพร้อม
จ้ะ
เราเอามา ใส่เงาไม้แล้วก็ตามด้วย ขี้งัว แต่ว่าขี้งัวถ้าจะให้ดีอีหลีเราต้องหมักซะก่อน แต่ถ้าเราบ่มีเวลาหมักเราก็ใส่อย่าใส่หลายใส่จัก
จ้ะ จ้ะ
สามกอบมือเรา แล้วก็ตามด้วยโดลไม้มันก็สิเฮ็ดให้
อ๋อ
ขี้งัวนี่เปกลายเป็นปุ๋ยได้ไว
จ้ะ
เนี่ยต้นทุเรียน ที่ครบหนึ่งปีแล้ว
โอ
ปลูกจากต้นน้อยๆต้นนี้
้ จ้ะ
ก็ต้องให้น้ำตลอดมือเว้นมือ
อื
นี่แหละ
ม
วิธีอันถ้าให้มันดีก็คือต้องใส่ฟางแห้ง ฟางข้าวบ้านเฮา
แต่เราบ่มีฟางแห้งเนาะ
เฮาบ่มีฟางเฮาก็เอาหญ้าแทน
อ๋อ
คือใส่แทนกันได้แต่ว่าเฮาต้องใส่จำนวนน้อยเพราะมันเป็นหญ้าสดเดี๋ยวมันสิร้อน
จ้ะ จ้ะ ก็คือว่าหน้านี้มันจะบ่มี มันจะบ่มีฟาง
แม่นเฮาก็ต้องใส่ ไอ้ หญ้าแทนเพราะว่าหญ้ามันหลายเราตัดแล้วอย่าเอาไปเผาเอามา
จ้ะ
ปกไว้ตัวนี้เขาก็
โอ้ทับ
พอดีของมันก็สิเฮ็ดบ่ให้หญ้ามันเกิดอีก
จ้ะ
รอบเงามันก็สิดีแน่
จ้ะ คือว่าบ่ต้องเผาหญ้าเด้อจ้ะ
ครับ
หญ้านี่ก็มีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง ก็แทนฟางได้ระดับหนึ่ง
อืมก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งพวกจอกไอ้ดอกกุหลาบถ้ามันหลายๆเราก็ขึ้นมา
จ้ะ
ห่มเงาให้นี่ให้มันเป็นปุ๋ยได้คือกัน
โอ้ ก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
นี่ก็สิคอยทำความสะอาดไปทีละต้นทีละต้นแล้วก็คุ้มไป
โอ้ ก่อนพ่อสินั่น คือว่าพ่อต้องเอาไอ้
ต้องทำความสะอาดหญ้าหมู่นี้ออกนำ
โอ้ กันมันเกิดขึ้นมาอีกแม่นบ่พ่อ
งานกัดมันเกิดขึ้นมาอีกเพราะว่า
จ้ะ
ถ้าเราได้คุ้มไว้มันก็ตัวสิมันสิเกิดขึ้นมานี่เดี๋ยวเราก็ยังคอยใส่ก็
อืม
เฮ็ดไปทุกต้นทุกต้นแล้วถ้าหากว่าไผอยากนำไปเฮ็ดเบิ่งใส่เบิ่งก็ดีครับเพราะว่ามันก็เป็นปุ๋ยเราอีกชนิดนึง
อ๋อจ้ะ
มันสิลดการใส่ปุ๋ยเคมีลงได้บ่แม่นว่าเราบ่ใส่ก็ใส่
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าก็ได้ลดลงได้หลายก็ลองลองเบิ่งจังโดลไม้นี่ก็ก็มันก็มีขายตามร้านขายปุ๋ยทั่วไป
อืม
ราคาก็แล้วแต่
นี่คือเป็นการใส่ปุ๋ยของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ร้าน ใส่โดลไม้มันสิช่วยให้พืชเรากินอาหารได้ไว
อืม จ้ะ
นี่แหละเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาให้เบิ่งคือนี่สวนของเราเราเฮ็ดแบบนี้มันก็ได้ผลก็เลยต้องเอาให้พี่น้องนี่ได้เห็นเอาอาจจะนำไปใส่ลองเบิ่งอันใดเราทดลองแล้วถ้ามันดีเราก็สิมาเผยแพร่ให้เบิ่งกันครับ
ส้ม คูก็บ่ใหญ่ คูน้อยเดียว คูนี่ปะ พ่อประมาณจักเมตรจ้ะ จากบ่อมาประมาณจักเมตร
คู่นี่อยู่ที่สี่เมตร
สี่เมตร คูเพิ่นสี่เมตรเด้อจ้ะ
รอบบ่อรอบสระนี่เราก็สามารถปลูกไอ้สีดานี่ได้
อื
ยี่สิบห้าต้น
ม
รอบบ่อนี่บักสีดาแล้วก็มีแซมทุเรียนลงน้ำ
อ๋อจ้ะ
มีทั้งกล้วยหลายๆอย่างผสมกัน
กล้วยเพิ่นเพิ่นตัดไป หน่อเราก็แตก มีหลายอย่าง
นี่แล้วเราก็ อย่าปลูกอย่างเดียวปลูกอย่างเดียวซัวเราสิได้ หมากได้ผล
จ้ะ
เนี่ยจังทุเรียนเพราะว่าเรา ยก คู่บ่อขึ้นมาถ้าเราปลูกทุเรียนอย่างเดียว ถ้ามันได้ผลอีหลีก็สิอยู่ ห้าหกปีเราก็สิเสียพื้นที่เราก็ปลูก
อื
สีดาใส่ปลูกกล้วยใส่
ม จ้ะ
เราก็ได้กินพวกนี้ก่อน
จ้ะ ความรู้ดีดี เทคนิคดีดี การที่เป็น ที่เฮ็ด เราเฮ็ดคูใหญ่มันก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะ เราปลูกได้หลายอย่าง
หรือว่าบางพื้นที่ว่างๆนี่ ถ้าเราขยันแน่ครับเราก็ปลูกพริกปลูกมะเขือลงข้างๆต้นสีดานี่ได้อีก
โอ้ สามารถปลูกได้
ถ้า เรา มันเราก็ปลูกพริกมะเขือลง ข้างต้นมะสีดานี่ก็
อืม
ก็ได้กินไปอีก สามารถปลูกได้เพราะว่าพื้นที่เรามันก็ บ่ได้แออัดจนเกินไป
อืม จ้ะ
นี่แหละครับก็ต้อง
โอ้
มารื้อทำความสะอาดออก แล้วก็ยังเอา
จ้ะ
เฮ็ด
จ้ะ
ไปคือกันมาทุกต้นทุกต้นนะครับ
พ่อฝากถึงพี่น้องเราแหน่ หมู่ที่ทำเกษตร
ก็อยากฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ที่อยากจะ เฮ็ด เกษตรเฮ็ดนี่สวน ผสมผสานเล็กๆน้อยๆพอได้อยู่ได้กิน ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำ ทั้งบักธิดานี่ก็ผู้ใดอยากนั่นครับ ลองปลูกเบิ่งจักต้นสองต้น ถ้าปลูกแล้วมันเฮ็ดแล้วมันได้ผลก็ยังค่อยขยาย หรือว่าสิปลูกกันได้ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปเบิ่งว่าเจ้าของเฮ็ดได้บ่
จ้ะ
ต้นหนึ่งสองต้น
จ้ะ
ถ้ามันได้แล้วก็จังค่อยๆขยาย แบ่งพื้นที่ออกมาจาก งานหนึ่งหรือครึ่งงานมาเฮ็ดแบบนี้
จ้ะ
มันก็สิบ่อึดอยู่อึดกิน ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปทดลองเบิ่งบ่ต้องทดลองหลายครับ
จ้ะ
ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละ
ถ้าผู้เพิ่นอยากมาเบิ่งสวนพ่อเดะ
ก็สามารถมาเบิ่งได้ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด แปด ห้า สาม ณรงค์เกษตรพอเพียง
จ้ะ
ก็มาเบิ่งมาชมได้ มาแลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดเห็น แต่ละคนมันก็ ความรู้บ่เท่ากันเนาะ มา เบิ่ง เพิ่นอาจจะเก่งกว่าเฮาก็ได้แต่ว่าบางอย่างเพิ่นก็อาจจะบ่รู้ มันก็ มาแลกเปลี่ยน กันเบิ่งเนาะครับ
จ้ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ความรู้ดีๆ กับพี่น้องเรา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็มาติดตามคุณพ่อเพิ่นใหม่ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลก์ กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ